สวัสดีครับ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงกลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับค่ำคืนนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์กันค่อนข้างเยอะ ในยุโรปมีศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับส่วนอังกฤษมีศึกพรีเมียร์ลีกลงเล่นกัน สี่ คู่ ผมเลือกไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเลือกเกมระหว่างนอริชกับเชลซีเกมนี้จะเล่นกันในช่วงเวลาตีสองครึ่งนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอบอลแฟนบอลใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาลุ้นของรางวัลมีแจกเสื้อทุกวันนะครับสามารถติดตามได้ทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท บิ๊กแมท หนึ่งหกแปด แอท บิ๊กแมท หนึ่งหกแปด เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับส่วนคอบอลแฟนบอลใครที่อยากจะติดตามข่าวข่าวของฟุตบอลนะครับโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนแล้วก็ความเคลื่อนไหวอื่นๆสามารถติดตามได้ทางเพจนะครับก็เป็นเพจ Big Match เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่หน้าจอครับทั้งเพจทั้ง YouTube TikTok แล้วก็รวมไปถึง ไลน์ แอดยังไงฝากแฟนบอลเข้าไปติดตามด้วยนะครับมาดูสถานการณ์ของทั้งสองทีมนะครับนอริชกับเชลซีนอริชก่อนแข่งรั้งบ๊วยครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบ มีอยู่ สิบเจ็ด แต้มส่วนเชลซีมีมีอยู่ ห้าสิบสาม คะแนน รั้งอันดับที่สามลุ้นแชมป์อาจจะเหนื่อยครับเชลซีก็คงจะประคองให้จบในพื้นที่ top four เพราะว่าเดี๋ยวเชลซีเองก็จะมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์หน้าส่วนนอริชก็ยังลุ้นเหนื่อยนะครับดีนสมิธเองทำนอริชยังไม่ฟื้นครับมีแต้มตามหลังโซนปลอดภัยอย่างเอลตันอยู่ห้าแต้มเพราะฉะนั้นทุกเกมที่เหลืออยู่ก็คงจะเน้นวันนี้เล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าเจองานหนักแน่นอนสำหรับทางด้านนอริชซิตี้ฟอร์มหลังไม่ค่อยดีนะครับพรีเมียร์ลีกห้าเกมหลังสุดแพ้รวดครับนัดล่าสุดเองเล่นในบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งสาม ส่วนเชลซีเนี่ยเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดผลงานดีเยี่ยมครับบุกไปชนะเบอร์ลี่สี่ประตูต่อศูนย์เกมแรกเจอกันที่บ้านของเชลซีนี่สกอร์ขาดลอยครับเชลซีชนะนอริช เจ็ดศูนย์ นะครับวันนี้ก็คงจะเน้นเต็มที่แน่นอนส่วน line up ที่คาดว่าจงสนามคร่าวๆของทั้งคู่นะครับทางด้านนอริชซิตี้ประตูเป็นทีมครูแนวรับก็มีเบนกิฟสันมีแกรนท์ฮันลี่แซมไบรัม แผงมิดฟิลด์มีทางด้านเบริกกิลมอร์มีแม็กคลีนมีนอร์แมนนำทัพมาครับแนวรุกก็คงจะหวังพึ่งไปที่ติมูปุกกี้จอร์จซาเจนและก็ทางด้านราชิก้าก็คงจะจัดชุดที่ดีที่สุดสำหรับทางด้าน นอริชซิตี้ส่วนทีมเยือนเชลซีชื่อว่าทางด้านโทมัสทูเคิลก็คงจะมีการ rotation นักเตะนะครับแต่ขุมกำลังเชลซีชุดนี้ขาดเพียงแค่เบนชิเวลตัวเดียวนอกนั้นอยู่กันครบอยู่ที่ว่าวันนี้จะเลือกใครใช้งานนะครับประตูก็เป็นเมนดี้แนวรับตัวเลือกทั้งลูดิเกอร์มีติโกซินวาแล้วก็รวมไปถึงชาโลบาครับแบ็กสองฝั่งมีริชเจมีทางด้านซาอูยิเกสมีมาโกสลองโซตรงกลางจอร์จินโจโควาซิตกองเต้แนวรุกก็มีไคฮาวเวตพูลิซิตเมสันเมาส์หรือจะรวมไปถึงฮาคิมซีเยกติโบแวนเนอร์แล้วก็รวมไปถึงลูกากูนะครับขุมกำลังค่อนข้างจะ ครบมากสำหรับทางด้านเชลซีนะครับดูจากแต้มลุ้นแชมป์อาจจะ ลุ้นเหนื่อยนะครับทางด้านเชลซีก็คงจะเล่นเพื่อให้ประคองพื้นที่อันดับสี่อยู่ส่วนนอริชวันนี้เล่นในบ้านไม่มีทางเลือกครับต้องสู้กับเชลซีเชื่อว่าวันนี้ดีนสมิธก็คงจะให้ลูกทีมเล่นเปิดแรกกับเชลซีเลยนะครับ ต้องการแต้มต้องการสามแต้มสำหรับทางด้านนอริชแต่ดูแล้วรูปเกมน่าจะเข้าทางเชลซีด้วยขุมกำลังด้วยฟอร์มการเล่นหลังๆสถิติเจอกันในช่วงหลังก็เป็นเชลซีที่ค่อนข้างจะขี่นะครับ ผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าวันนี้เชลซีจะมาเยือนแต่ว่าน่าจะถล่มนอริชได้นะครับตัวเลือกการใช้งานในรุกแผงมิดฟิลด์ค่อนข้างจะครบลูกากูฮาวเวตแล้วก็รวมไปถึงทิโบไวเนอร์ซีเยกพวกนี้เป็นตัวที่เด็ดทั้งนั้นครับวันนี้เชื่อว่าเชลซีถ้าถ้าจบกันคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองสกอร์น่าจะขาดลอยเหมือนเกมแรกผมเชื่อว่าสองลูกน่าจะยิงถึงนะครับวันนี้ก็วัดไปที่ทีมเยือนเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงไปที่เชลซีครับวันนี้ไม่น่าพลาดน่าจะถล่มนอริชได้อีกเกมนะครับฟันธงไปที่เชลซีครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ